สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของเลขฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเข้าพิเศษเข้าเลขวิ่งเนาะค่ะ ปกติก็เข้าเทิงวิ่งเทิงเจาะเนาะค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ทางอาจารย์เฮาก็ฝากบอก FC มาว่า อาจารย์เพิ่นเฮ็ดเลขให้ FC นี่เฮ็ดผู้เดียว ช่องของเฮาก็ลงเลขอาจารย์เดียว บ่ได้ไปหาเลขนำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาลงคือช่องอื่นเพิ่นเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็มีอาจารย์ผู้เดียวเฮ็ดเลขผู้เดียว เพิ่นก็เฮ็ดมาให้ทาง FC เฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ทางอาจารย์เพิ่นก็ฝากบอก FC มาว่า คันเลขบ่เข้าก็ขอโทษขออภัย FC คันเลขเข้าอาจารย์เพิ่นก็แสดงความดีใจนำค่ะ กับ FC เข้ามาเบิ่งกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ สำหรับเลขของเฮามันก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดา แต่ทางอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดอย่างสุดฝีมือของเพิ่นล่ะค่ะ FC เข้ามาเบิ่งก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจอาจารย์เพิ่นแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็สิมีเลขเด่นๆ มาเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าล่ะค่ะ อาจารย์เพิ่นกำลังจับทางเลข ว่าสิให้เลขเจาะเข้าให้พี่น้อง FC ของเฮาได้เล่นได้ลุ้นกันเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้เลขของอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาได้ตัวใด มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮาในมื้อวันที่ 14 นี่เนาะค่ะ พิเศษก็สิมีวิ่ง 4 กับ 0 ค่ะ ที่เน้นๆ ก็คือ 0 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 14 24 46 06 นี่แหละค่ะ คือเลขพิเศษของเฮา สำหรับปกติก็วิ่ง 5 กับ 1 ค่ะ ที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 1 เนาะค่ะ จับคู่ก็สิมี 56 58 57 17 นี่แหละค่ะ คือปกติของเฮา สำหรับ VIP เพิ่นก็สิวิ่ง 2 กับ 8 เนาะค่ะ ที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 8 ค่ะ จับคู่ก็สิมี 25 24 26 84 นี่แหละค่ะ คือ VIP ของเฮา แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ ฮานอยของเฮามื้อวันที่ 14 นี่ พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทางช่องของเฮากะสิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยทุกมื้อล่ะค่ะ ให้พี่น้อง FC กดติดตามเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฮาที่ลงฮานอยแต่ละมื้อเนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่กะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ กดติดตามไว้นำเด้อค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดถูกมื้อนี้อาจารย์ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ทางช่องของเฮาก็ดีใจนำค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ